ยังอ่ะจือ
เขียนผิดปู่
นั่น
ตาลาย
ทำไมตาลายจือ
บ่พอปู่
ไม่พอเดี๋ยว หน่วยจือ
อืม
เอาแต่ตัวเก่ามาเจ็ด
ตัวเก่าอีหยังอ๋อสีแดงจักอันปู่
ช่องอันเลย
สองอันเลยบ่ปู่
นี่ เป็นยังได้มึง บ่มาต้อง
อืม
ตั้งช่องตัวบ่เนาะ
แม่นบ่ปู่ให้มันมาโลดปู่
พอมัน ยังอยู่นี่ชื่อ ทำไม ชื่อมึงเห็นบ่ชื่อ เห็นบ่ชื่อ เด็กพวกมึงไม่ไกล เห็นไหม
ครับ
พวกมึงจะจับไปยังไงก็มาเอามาดูที่นี่นะ
อืม
เนียมตาบ่นี่เนียมตาบ่
ครับปู่อยู่ปู่
เด็กแปดหนึ่งอยากมา เห็นที่นี่
มันมาแรงบ่ปู่
เจ้าบ้าน นี่แล้วมาเห็นตีคำหน้าคำดัง
อ๋อ ปู่โอ้
อืม กูว่ามัน นี่บ่ได้ดอกตัวนี้
วันนี้วันนี้บ่ได้บ่ปู่
นี่บ่ได้ เจอมึงแนมตาบ่เจอ
ครับ
นี่เอาดูขันแดกมึง แนมตาเป็นบ่นี่ มันมีบ่
มีปู่
เออ แต่ดูอย่างนี้นี่แม่ล่ะแนมตาเป็นแน่
<laughs>
โอ้ย แล้วก็แนมตาเป็นแน่นั่น แนมดู เอาดูขันพวกมึงนี่ก็แนมดูฉันตัว เอาเปิดมา มันหนีออกบ่มึงวะ
บ่หนีอะปู่
อันนี้
คือเก่าบ่ปู่
บ่ใช่มึง บ่ใช่จักเที่ยวก็คือแจกไปเบิดแล้ว
เอ้า แม่นบ่แม่นเด้ปู่มันคนละใบอยู่
อันนี้กูก็เห็นเขาเอามาให้กูเบิดแล้ว มึงก็ไปหามาใหม่ได้บ่ใช่
<laughs>
หามาได้คือเก่าบ่ปู่
เออ มึงไปเรียกมาบ่เนาะบ่เนาะ
อ่า ไปเรียกมาแต่ไสล่ะปู่
นะ
อะไร
เรียกมาแต่พุ่นเด้วทะเลพุ่นเด้ว
มัน <laughs>
เขากัน บอกกันนะดิ หน่อย โอ้ย เก่านี่ตีลังกากลับบ่ได้เลย
อืม
เขา
อืม
แต่ว่าบ่บักชื่อไว้แล้วแต่ตาบ่แน่น มัน ยังนะเจอเอามาเจอ
ปู่
มันเด่น ใช่ไหมชื่อ
ครับ
อืม เอาอันที่หนึ่ง เขียนเขียนอันที่ให้กูเนี่ยจะได้ดูเป็นไง เขียนมาชื่อ
แบบนี้บ่ปู่
เช่นอะไรปู่
เดี๋ยวนะเขียน
เช่นอะไร
นี่อันนี้เลยบ่ปู่เขียนใส่หน้าอีก
เขียนใส่หน้าไม้บ่
เขียนใส่หน้า เขียนใส่หน้าติ
ผู้หนึ่งจับไว้
บ่บ่
บวกยังไง เอา
อันนี้
บวกอันอื่นมาได้แล้วใช่ไหม
ดึง
บวกได้หนึ่งตัวเดียว
บวกหนึ่งบ่ปู่
บวกแม่เชื่อ
บวกหนึ่งเป็นใส่นี่บ่ปู่
บวกหนึ่งแล้วได้เท่าไหร่
ได้สี่ปู่
เออก็เขียนแม่ชื่อ เดี๋ยวบวกอีก
บอก
เออเดี๋ยวมึงจะได้
ได้สิบก็เป็นศูนย์
เออ
อันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง
อืมแล้วบวกอีก
ที่หนึ่ง
เป็นหมด นะ
<laughs>
ชุดไหม
สุดแล้วปู่
นี่เข้าใจไหม
ศูนย์ไม่บ่ปู่ ครับ
อืม เอามึงเอาอันเก่ามาบวกดูแล้วมึงจะได้ดูว่า มันเด่นตัวไหนมันออกยังเชื่อ
อันนี้เห็นบ่ปู่ลองบวกอันนี้เห็นบ่ปู่
นี่ ท่านได้ตัวใด
อันนี้ได้หนึ่ง
นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูชิมึงตาแนมเนี่ย เออ ตาแนมมียังที่นี่
หนึ่งปู่
มีไหม
มีครับ
นั่น ก็จักแนมเนี่ยถ้าอยากได้ตัวเดียวชันๆก็เอาแค่นี้ นักแชนนักหมื่นหมอชื่อ
จ้า
ครับ
นั่นนี่
หลักพัน
อันนี้บวกอันนี้อันนี้บวกอันนี้แล้วบวกหนึ่งเข้าใจปะ
ครับ
จ้าเข้าใจปู
เออ แล้วจะได้ตัวเดียว
อ๋อตัวเด่นมันเล่นมาปู
ตัวเด่นอันเดียวอืม <coughs> ที่นี่ที่ของพวกมึงเห็นบ่
ครับ
จับใช่เลย เด้อจืดเด้อ
ครับ
จับใจได้นี่ ช่องอัน บ่มากก็เอาไก่จุกว่ามึงคือเก่าอันเดียวจื้อ
อันเดปูสี่กับศูนย์บ่ปู
โอ้
หนึ่งกับศูนย์
ย
ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อหนึ่งกับศูนย์นี่บ่ปูจับใส่กันเลยบ่ปู
จับใส่กันเลย
จับใจทำไมมันตัวเด่นเป็น
เด่นหนึ่งศูนย์เด่น
อ๋อ
ตาบนยำเว้ย นี่เห็นไหมมาบ่
มาปู
มา
เออ บางทีมันคู่กันได้เชื่อ
อ๋อ
นี่เห็นบ่ มันคู่กันได้
ครับ
มันออกบ่
ออกปู
ออกตัว
มันออกแต่ตัวนี้
มันออกตัวนี้ปู
เออเดี๋ยวคู่กันบ่ ไม่คู่ใช่ไหม
ครับ
อันเดียวชนกันใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด่นยัง
เจ็ดตัว
เด่น
อันเดียว ก็พวกมึงทำอันนี้ได้มาเห็นบ่เชื่อ
ครับ
จ้า
เออมันก็มาตัว อันนี้ก็ได้เดียวอันนี้ก็ได้มาอย่างนี้มันก็มาชนตัวชื่อ กันจักตาเนี่ยเนี่ยแม่นี่ จะให้บอก เอา นี่ อันนี้ อัน มาบอกชื่ออันนี้อันใหม่
อันเก่าปูเปลี่ยนอันนี้ปู
ใช่ เอ้าอันเก่ามันคือคือกัน
บ่แม่นอันเก่าปูอันแรกแม่ปู
อันแรกใบแรก
เนี่ยมึงไปเรียกมาคักแหน่เนาะมึงนี่
อันแรกครับ เอ้า มัน
บ่ได้เรื่องบัวมันเนี่ยคือกันหมดเลย
<laughs> โอ้มันมาโตตัว
อืม
เรียงกัน
นี้ปู
บักชื่อ
บ่หูเด้ปู
บ่ได้เรื่อง
มาดูกูเป็นคนดู
ครับ
ตอนนี้สิคนตอนนี้สิ ช่วงนี้กันในแลส แคนชื่อ บอก เบา ตัวบ้าง ชี้คือเป็นตังสี
สีแดงปู่วันนี้สีแดง
สีแดงเด้อบ่
ครับ
สีแดง
สีแดงกับสีแดง สีแดง
ครับ
เขียนน่ะแม่
เอาคือเก่าเนี่ยบอกปู
เอามึงอยากเปลี่ยนเองก็เปลี่ยนนะแม่
ไว้ขอเปลี่ยนครับปู
เขียนคือเก่าหั่นล่ะ
เหมือนเดิม
จ่งไว้แต่เอาสองตัวลงมาน่ะเด้
มีแต่มึงอันเดียวปึก
ครับปู
ความนั่นน่ะผมชอบเสด็จปูอันใกล้ๆชอบ จังได
อันนี้ก็เหมือนเดิมแมนบอปู
แม่น
เหมือนเดิม แต่อันนี้บ่ใส่ปูด้วยนี่
บอปู
เออถ้าเป็นแดงนี่ค่อยเป็นปู ปูยังนี่ปูดำ
ปูดำ
ดำบ่นี่
ดำปู
นั่นเดียว อืม ได้นั่นงั้นมึงก็ไปเอากับปูแดงคนเดียว
มาเอา หาปูดำไป
เป็นยังขายอยู่
สีดำเป็นเด่น
ก็อย่าเพิ่งคิดก็ได้ไหม
นี่กับปู
อย่าเพิ่งคิดเห็นไหมเห็นไหมที่เว่าสุฟัง
ครับครับ
นี่มันชน ยำคือกันบ่
จ้า
คือกันไหม
คือกันอยู่ปัว
อืม แต่พวกมึง บอกบอกคือกัน
บ่คือกันบ่ปัว
นี่
อ๋อจ้า
เอามาเลย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ยง ปูมาแล้วปู
ใช่แล้ว เอาคือมัน
<laughs>
ทำมาอืม ถ้าในซื้อกันตัวนี้ข้าในกันอยู่ตัว ได้เรียนได้เลยสิ ก็ในซื้อวันนี้ถ้าในซื้อกันในซื้อวันนี้ อันนี้เขียน ต้องตรงให้กูหน่อย
จ้าปู
อ้าวมึงคือเอาไปอยู่ปัจจัยกูนั่น
หนึ่งสองศูนย์
ปู
เจ็ดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น
อันไหนปู
อันช่องท้องอัน อันนั้นนี่
นี่บ่ปู
มันออกยัง
เจ็ดแปด
เออแม่นแม่น เจ็ดแปด
ปู
มีบ่เชื่อ
มีปู
มีปูมี
อันนี้ดูง่ายๆนะเชื่อเด้อ
ครับ
เอาตะขอ มึงฟังเด้ออีนางหน่อยแล้วจะมาจมให้กูบ่ ให้สังเกตตัวหน่อยเด้อ ให้สังเกตสองอันเด้อ
ครับ
สังเกตตัวนี้สังเกตตัวนี้แล้วตัวนี้นะ เฉพาะอันนี้นะเชื่อนะ
ครับ
เปิดไปเชื่อ สังเกตชิ อันนี้อ่อนยัง
นี่ออก อันนี้ออกตัวนี้ปู
อ๋อก็
สังเกตปะ
ครับ
มานี่ เข้าใจไหม
ครับ
จ้ะ
อันนี้ถ้าส้นตัวนี้ มาไม่ได้นะ
อ๋อครับ
จ้ะ
นะลูกนะ
จ้ะ
ครับ
แต่ถ้าอันนี้ส้นกันมาได้นะชื่อนะ
ครับ
จ้ะ
ไปทำที่มันพันมันเดี๋ยวดู ช้อนเก็บช้อน
ครับ
ถ้าชนนี่มีเท่าใดใช้
ถ้าถ้าส้นนี้มาได้แต่ถ้าส้นนี้มาบ่ได้
ใช่
ครับคืออันนี้อันนี้มันส้นกันจั่งซี้มาบ่ได้แม่นบ่ปู่
มาได้
มาได้
อ๋อ
เขาอันนี้มึงมาอยู่รักได้นี่
อ๋อ
โอ้ยตัวนี้มันเด่นนี่แม่
อ๋อมันอยู่มันเด่นกว่าหมู่แต่ถ้ามันอยู่ข้างหลังมันจะมาบ่ได้
เออ
จ้ะ
เออ แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ส้นกันมาบ่ได้
อ๋อจ้ะ
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ช่วยได้นี่ช่วยได้นี่
จ้ะ
ครับ
เลขดักคู่กัน
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
นี่
จ้ะ
เป็นอย่างนี้เดี๋ยวทิ้งได้ไหม ทิ้งได้บ่ชื่อ
บ่ได้ปู
บ่ได้ปู่
อืม นี่ปูจับให้
จ้ะ
เห็นไหม
ครับ
จ้ะ
อืม จำไว้เชื่อเด้อ แต่มันชน จำไว้ ง่ายๆเด้อชื่อเด้อ ช้อนบักชื่ออีกตานา ตานา แค่ละชื่อ ช้อนอีกตานา อันนี้ที่เดียว
ครับผมเนาะปู่เพิ่นกระวงให้แล้วนะครับสองตัว ข้างล่างนะครับเนาะสามตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าผ่านไปกับตลาดตะลี่ก็หยิบไว้จากใบสองใบเด้อ ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเนาะก็พิจารณาเอาก่อนจะลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็จังเอาเด้อพี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อคลิปนี้แอดจะไว้สักมีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม